สวัสดีจ้าพี่น้อง คลิปนี้พาพี่น้องเข้ามา เอาบุญจ้ะ เป็นบุญออกพรรษา วัดบ้านเก่าขาม ตำบลเก่าขาม อำเภอน้ำยืน จังหวัดอุบลจ้ะพี่น้อง วัดบ้านแม่ต้อยนี่ล่ะจ้ะ มื้อนี้ พาพี่น้องเข้ามาทำบุญตักบาตรเทโวโรหณะจ้ะ ช่วงเช้า ช่วง กลางเว้นมากก็สิเป็นฟังเทศน์เนาะพี่น้องเนาะ บ่ายๆก็สิเป็น แห่กันร้อนจ้ะ เป็นประเพณีของอีสานบ้านเฮาล่ะพี่น้อง บุญออกพรรษาก็ต้องมีแห่กันร้อนจ้ะ มาฟังเทศน์นำ ก็สิมีแนวมาห้อยมาแขวนพี่น้องเป็นข้าวต้มขนมจ้ะ อยู่ในศาลาการประเรียนพี่น้อง นี่ทำบุญตักบาตรนี่เพิ่นสิตักอยู่ข้างนอก ศาลาจ้ะเพราะว่าคนหลาย รอบแรกก็สิใส่ดอกไม้ ใส่ปัจจัยพี่น้องแล้วก็ใส่ข้าวสารจ้ะ คนหลายคักพี่น้อง วัดบ้านเก่าขามเฮา เพราะว่ามี5หมู่บ้าน วัดเดียวเนาะจ้ะเนาะ มาร่วมกัน มื้อนี้มากับลูกชายจ้ะน้องเต้ ถึงวันเสาร์ก็พาลูกมาทำบุญพี่น้อง กับเอื้อยกับแม่นำ ใส่ปัจจัยจ้ะรอบแรก ของสั้นๆแนวโอ้ยขออภัยเด้อพี่น้องเด้อ พระครู พิสารศาสนาโสภณจ้ะพี่น้อง เจ้าอาวาสวัดบ้านเก่าขามเฮา รอบแรกก็สิใส่ข้าวสาร นั่งรอบๆศาลาพี่น้อง เห็นรอยยิ้มผู้ที่มาทำบุญก็มีความสุขนำจ้ะ ผู้ ที่ติดงานติดภารกิจเฮาก็ บ่ได้มาทำบุญตักบาตรจั่งซี้ก็ ตั้งใจทำความดีก็ได้บุญคือกันล่ะพี่น้อง บ่หาแต่มาวัดก็ ดีคือกันจ้ะ ตั้งจิตอธิษฐานเฮ็ดจิตใจให้เฮาสงบก็เป็นบุญแล้วจ้ะพี่น้อง มาวัดกะบ่ค่อยได้มาดูคือกันล่ะจ้ะมาแต่บุญใหญ่ๆพี่น้อง บุญเข้าพรรษาออกพรรษาจ้ะ สังฆทานแหน่ มาเฮ็ดโรงทานพาลูกมาทำบุญ กะที่ขาดบ่ได้กะเป็นบุญข้าวสากจ้ะ บุญข้าวสากนี่ก็สิมาประจำพี่น้อง พาลูกมาเฮ็ดมาเบิ่ง พระเณรก็หลายจ้ะมาจากวัดอื่นก็มีพี่น้อง พาย่างเบิ่งรอบๆศาลา มื้อนี้ก็สิมีหลายๆวัดเนาะจ้ะเห็นหมู่ใน Facebook กะ ตักบาตรเทโวมื้อเดียวกันจ้ะพี่น้อง ตักบาตรเทโวโรหณะ ย่างมาเบิ่งฝั่งนี้พี่น้อง วัดใหญ่จ้ะวัดบ้านเก่าขามเฮาก็สิมีพระรวยเด้อพี่น้องเด้อ พระรวยหลวงพ่อ รวยหลวงพ่อรวยล่ะพี่น้องพระใหญ่ประจำวัดบ้านเก่าขามเฮา ก็เชิญชวนพี่น้องเฮามากราบไหว้สักการะเด้อพี่น้องเด้อ ขอพรได้จ้ะ เป็นสิริมงคล กับเฮาถ้าผู้ใดผ่านไปผ่านมาก็เชิญชวนจ้ะพี่น้อง มาแวะทำบุญ กับผู้ใหญ่บ้านก็หา หมู่หาชุมชนพี่น้อง พ่อกำนันนำโดยท่านพ่อกำนันประสงค์กุลโท ผู้นำชุมชนเฮา เณรน้อยหลานชาย บวชเรียนอยู่นี่ก็มีหลายจ้ะ บ๊ายบายก็มาแห่กันร้อนนำกันเด้อพี่น้องเด้อ รอบที่สองก็สิเป็นใส่ข้าว ขนมจ้ะขนมข้าวต้ม ย่างรอบ สามรอบพี่น้องจังแล้ว ผู้ใหญ่ส่วนสักกะโส พ่อใหญ่จำจ้ะพี่น้อง ผู้ใหญ่บ้านบ้านเก่าขาม ให้ลูกชายใส่จ้ะ ก็อยากเก็บบรรยากาศมาให้พี่น้องเฮาเบิ่งเนาะ รอบนี้ก็สิเป็นขนมจ้ะ ถ้าได้มาทำบุญแล้วก็สบายใจพี่น้อง บุญก็เฮ็ดให้เฮามีความสุขทางใจนี่ล่ะจ้ะ บ่ได้หวังผลอิหยังดอก สิ่งที่ได้มาก็คือความสุขทางใจนี่ล่ะ เฮ็ดแล้วมันสำบายใจนะพี่น้อง ในการเฮ็ดบุญ เชื่อว่าทุกคนก็สิเป็นคือกันเนาะจ้ะเนาะ กะกำหนดการบุญกฐิน ตำบลเก่าขาม โอ วัดบ้านเก่าขามเฮาจ้ะพี่น้อง กะวันที่ 28 29 เด้อจ้ะ กะพระมหาสมปองเพิ่นสิมาแสดงธรรม กะผู้ใดว่างๆ กะมาเด้อพี่น้องเด้อ เดี๋ยวกะสิแจ้งพี่น้องเฮาอีกเทื่อนึงจ้ะ บ่ได้ห่อข้าวต้มนำเขาพี่น้อง เว้าตรงๆ คือห่อบ่เป็นเนาะจ้ะเนาะ ก็โดนๆ เทื่อก็จั่งสิได้ห่อขนมหมก ก็มันก็บ่ค่อยว่างนะจ๊ะ ก็เลยบ่ได้ห่อมาใส่บาตรจั่งซี้ ก็เอาแต่ขนมล่ะพี่น้อง ใส่กับข้าว กับเฮ็ดกับข้าวมาจ้ะ กะได้บุญคือกันล่ะพี่น้องเนาะ หลายๆ คนก็ใส่ขนมคือกัน ห่อข้าวต้มกะเคยเฮ็ดแล้วจ้ะ มันบ่สุก <laughs> มันกะบ่ค่อยถนัดปานใดนะพี่น้อง <coughs> องค์สุดท้ายให้ลูกใส่เบิดเลยพี่น้อง บ่ต้องเอาเมือนำจ้ะ เทเลย <laughs> เดี๋ยวคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้จ้ะพี่น้อง ขอบคุณพี่น้องเฮาที่ติดตามรับชมจ้ะ พามาเอาบุญนำกันมื้อนี้ สวัสดี